ตกของช้างหมดแล้ว พุทลงหมดแล้ว ฮะ เจอหมดแล้วเสียชีวิตจากห้องน้ำคน นะครับตอนนี้นะครับ พบ ผู้ติดค้างภายในอาคารแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยนะครับท่านก็อยู่ระหว่างนะครับ ซึ่งไม่ความปลอดภัยนะครับ
กลับมา
เสียชีวิตหนึ่งรายครับ ติดค้างอยู่ภายในห้องน้ำนะครับ อีก3รายช่วยเหลือออกมาได้นะครับ สุดแล้วติดค้าง4รายช่วยออกมาได้3ราย อีก1รายติดค้าง อยู่ในห้องน้ำ เฮ้ยบอกแล้วกูบอกแล้ว อาคารทรุดตัวครับ ถล่มลงมาแล้วครับ บอกแล้วข้างในมีใครเป็นอะไรบ้าง บานเลยนะครับตอนนี้อาคารถล่มลงมาแล้วนะครับ ถล่มลงมาแล้วนะครับ
มาทำภารกิจ
ตอนนี้อาคารถล่มลงมาแล้วนะครับ นะครับตอนนี้อาคารถล่มลงมาแล้วครับ นะครับอาคารถล่มลงมาแล้วนะครับ มีอาสาสมัครอยู่ข้างในนะครับ อาม เป็นไงพี่บอกแล้วมันไม่ปลอดภัย นะครับอาคารเริ่มได้ทรุดตัวลงมาแล้วนะครับ
ตอนนี้เหตุการณ์ตึกบ้านถล่มลงมาครับ มีอยู่ในหลายรายอยู่ว่าช่วยเหลือ
ว่าไงนะ ดำเนินการ
แถวนี้มีน้ำไหมครับน้ำดื่ม ขอน้ำ3-4 แพ็คนะครับ
ไม่รู้ว่า ไม่แน่ใจนะไม่ได้ยินเสียงอะไรออกนะ แต่ตอนนี้
ข้างในกี่คน ฝั่งนี้น่าจะมา3 คนนะ ไม่รู้ออกมายัง
ไม่แน่ใจครับต้องให้เขาเช็คดู ไม่ใช่ถล่มแบบ เอียงนะมัน มาก ผู้บังคับบัญชาอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยหน่วยสถานที่ปฏิบัติการในประเทศไทย กรณีเหตุเพลิงไหม้ภายในหมู่บ้านกฤษดานคร 33ซึ่งเป็น ทาวน์เฮาส์3ชั้น2คูหา เหตุเกิดตั้งแต่ช่วงประมาณ 5 นาฬิกาที่ผ่านมา ล่าสุดขณะนี้อาคารดังกล่าวเกิดการถล่ม จึงทำให้อาคารดังกล่าวถล่มลงมา มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาที่ติดตามในตัวอาคารหลายประมาณ10 ราย ตอนนี้ที่2 15-6และที่2ตัวอาคารรับแจ้งว่ามีการบาดเจ็บบริเวณห้อง แต่ยังไม่
ตอนนี้เอาออกมาได้หนึ่งนะครับเอาออกมาได้หนึ่ง ออกมาได้หนึ่งนะครับ มีชีวิตยังมีชีวิตอยู่นะครับ